หลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยพอเขาพูดพูดพูดเสร็จเนี่ยแล้วว่าทำไปทำไปทำไปแล้วให้ทำแล้วเจนกลัวไงอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่แบบว่าถ้าเราเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเลยแล้วเขาบังคับให้เรารับมาแล้วมันจะเกิดอะไรกับชีวิตเราอะ
ก็เห็นมีหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ อืม
ย่ำแย่เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
เพราะการที่เราเปิดกว้างให้วิญญาณเข้ามาแฝงเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้อะ อย่างขันธ์ห้าเนี่ยเอาขันธ์
อืม
คือกว้าง5 นิ้ว
ค่ะ
มันเท่ากับชีวิตของคนเราก็คือขันธ์ห้า
อืม
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ่า
ขันธ์ห้าตัวเราเองนี่ก็บริหารให้ดีนะ
ค่ะ
เมื่อเราไปเปิดรับขันธ์ห้าวิญญาณอื่นเข้ามา
อืม
เราไม่เห็นท่าน
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้ว่าท่านคือใครด้วยซ้ำไป
เออ
แต่ว่า คือผู้ที่ให้บอกว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้
อ่ะใช่ใช่
นะฮะ
เขาจะกำหนดเลยเขาบอกว่าเนี่ยพระแม่นั่นเทพองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกมาเลยแล้วเจนมีความรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาไปกำหนดท่านมาหาเราได้ยังไง อืม
คืออย่างมากก็แค่ผูกพัน
อืม
อาจจะเคยผูกพันกันมาอย่างพระเจ้าแผ่นดินคือบูรพมหากษัตริย์ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่เกิดในยุคนี้ก็เคยเกิดในยุคท่านเคยรับใช้ท่าน
อืมค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะได้พบ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
จะต้อง เป็นร่างให้เสมอไป
อืมค่ะ
เพราะท่านก็อยู่ของท่าน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ วิจารณญาณอันรอบคอบนะครับต้องมีหลักการ
ค่ะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาแฝงนะอันนี้
อืมค่ะ
มีเรื่องจริงมีแต่ว่าใช่องค์ตามที่ท่านบอกไหม
ฮะ กำหนดไหมอาจจะไม่เป็นแบบนั้น
ใช่ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา
อืม
แต่ว่าเรื่องเทพนี่มีเหมือนอย่างเช่น พระสยามเทวาธิราช
ค่ะ
พระสยามเทวาธิราชในอดีตนั้นไม่มีแต่รัชกาลที่
อืม
4ที่สร้างปั้นขึ้นมา
ค่ะอืม
แล้วก็บวงสรวง
ค่ะ
และตั้งชื่อพระสยามเทวาธิราช
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ก็มีเทพมาครองภาวะพระสยามเทวาธิราช ซึ่งสามารถใครที่มีสมาธิดีๆก็สามารถไปพบท่านได้
อืม
กลายเป็นตำแหน่งพระสยามเทวาธิราช
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือเทพองค์ไหนพอเทพองค์นี้หมดภาระองค์อื่นก็มาเป็นพระสยามเทวาธิราช
อืม อื
เหมือนพระศิวะนี่เหมือนกัน
ม อืม
ก็จะอาจจะมีเทพองค์อื่นมา รักษาสภาวะนี้ก็ได้
อ๋อแต่อยู่ในรูปกายขององค์นี้อะไรอย่างงั้นอืม
นะฮะ ก็คือ เวลามาปรากฏก็มาปรากฏในลักษณะ
เออ
ที่มนุษย์คุ้นเคย
ว่าเป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่ใช่พระศิวะที่มีวิญญาณเดิมอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ เหมือนพระพิฆเนศเนี่ย
อืมค่ะ
เคยได้เจอว่าท่านเป็นเทพบุตร
อืม
ก็เลยเขียนลงไปใน Facebook
ค่ะ
บอกว่าเป็นความฝันอะไรกันเพราะมันไม่มีปัญหาที่ใครเอาฝันแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง
อืม ค่ะ เออ
ว่า เขาบอกว่า คือจะช่วย
ค่ะ
ในการทำเพื่อพระศาสนา
อืม
เขาบอกว่า อ้าวแล้วทำไมหน้าไม่เป็นช้าง
อืม
เพราะหน้าเขาเป็นเทพบุตรงามมาก
อืม
มันก็บอกว่า คือท่านก็บอกว่ามันอยู่ที่มนุษย์ถ้าอยากเห็นเป็นช้างก็ให้เป็นเห็นเป็นช้างได้
อืม อื
หน้าเป็นช้างแต่โดยเทพแล้วไม่มีครึ่งคนครึ่งสัตว์
มอ่ะจิตกำหนด เออ ค่ะ
แต่ว่ามนุษย์ติดอยู่ในรูปนั้นเขาก็มาปรากฏในรูปนั้น
อ่า อ๋อให้คุ้นให้รู้ว่ามีวัตถุประสงค์ในการที่ลงมาช่วยเหลือคน
อ่า ใช่ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่าเพิ่งไปเชื่อหรือเชื่อเรื่องนี้ซะทีเดียวให้ดูนิดนึงแต่ถ้าคำที่เขาแนะนำมันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองครอบครัวแล้วก็สังคมโดยรวมก็ทำไป
ครับ
อะไรที่เป็นคุณค่ะ
บอกได้เลยว่าคือนรกสวรรค์เทวดาพรหมมาร
ค่ะ
มีอยู่จริง
ค่ะ
แต่ต้องมีอยู่จริงโดย สัมมาทิฏฐินะครับคือเราจะต้องเชื่อด้วยวิจารณญาณอันรอบคอบ
ค่ะ ค่ะอย่างงมงายนะคะ